เรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ชมวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บที่ทุกท่านไม่อยากจะประสบนะครับแต่มันจะต้องเจอเมื่อวันหนึ่งมาถึงนะครับโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนั่นก็คืออาการข้อเข่าเสื่อมหรือว่าข้อเข่าอักเสบนั่นเองนะครับและวันนี้ท่านรองศาสตราจารย์ดร.อำไพปั้นทองนะครับท่านจะมาให้รายละเอียดในเรื่องนี้กันครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
น่าเสียดายแทนผู้หญิงจริงๆนะฮะเหมือนโรคประจำตัวเลยหรือเปล่าฮะโรคนี้
ข้อเข่าเสื่อมสำหรับผู้หญิงนี่มันก็จะเกิดขึ้นตอนเข้าสู่วัยทองอะนะคะ
วัยทองนี่สัก45
คือเป็นวัยหมดประจำเดือนนะคะ อันนี้แล้วแต่คนบางคนก็หมดตั้งแต่อายุ 41 42 แต่บางคนอายุ
โอ้
55 ก็อาจจะไม่หมดถ้าร่างกายเขา
แข็งแรง
แข็งแรงสมบูรณ์ นะคะ
สาเหตุของข้อเข่าเสื่อมคำว่าข้อเข่าเสื่อมกับข้อเข่าอักเสบนี่เหมือนกันไหมอาจารย์
ไม่เหมือนกัน
อ๋อไม่เหมือนกัน
แต่ข้อเข่าเสื่อมเป็นส่วนหนึ่งของข้อเข่าอักเสบ
อืม
คือโรคข้ออักเสบเนี่ยนะคะ
ครับ
มันรวบรวมโรคต่างๆไว้เป็นร้อยชนิดเลย
อ๋อ
นะคะ ข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดอาการอักเสบได้ใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นโรค SLE หรือโรคพุ่มพวง
อ่าฮะโรคแพ้ภูมิ
ก็จะมีข้ออักเสบได้
อืม
โรคสะเก็ดเงินก็ข้ออักเสบได้
อ๋อฮะ
ถ้า น้ำหนักลงที่ข้อเยอะๆมันก็ก่อให้เกิดอาการอักเสบได้การประสบอุบัติเหตุและก่อให้เกิดอันตรายต่อข้อก็ก่อให้เกิด
ครับ อืม
อาการข้ออักเสบได้
กระแทก
ค่ะ
ชนปะทะหรือการใช้งานหนักๆก็อาจจะเป็นข้ออักเสบ
หมดเลยค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็คือเวลาที่ปวดตามข้อนี่แหละ
ใช่ค่ะ
เราจะเรียกง่ายๆว่าข้ออักเสบ
ข้อค่ะถ้ามันปวดก็คือแสดงว่ามีการอักเสบเกิดขึ้น
อ๋อซึ่งสาเหตุอาจจะมาจากเสื่อมก็ได้
นะ อ่ะค่ะ
เคลื่อนก็ได้
ใช่ค่ะ
สึกก็ได้
ได้หมดเลยค่ะ
โอ้มันจะเกิดขึ้นในผู้ชายผู้หญิงเพศไหนมากกว่าครับ
จริงๆโอกาสที่จะเกิดเนี่ยมีเท่าๆกัน
ครับ
แต่ของผู้ชายเนี่ยอาจจะเกิดจาก การเล่นกีฬาการประสบอุบัติเหตุ
อืม อือหือ
นะคะ หรืออาจจะเป็นกรรม
นะ
โอ้เป็นได้ด้วยฮะ
ค่ะเป็นได้ค่ะ
คือมันก็จะสืบทอด
ใช่ค่ะ
จาก ลูกรุ่นบรรพบุรุษมา
จากบรรพบุรุษมาค่ะอันนี้เป็นได้ค่ะ
อ่าฮะ แต่ว่าในผู้หญิงก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง
แต่เป็นผู้หญิงนี่มันจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่ง
ครับ
ก็คือเรื่องของฮอร์โมน
อืม
นะคะ
ผู้ชายเป็นไหมฮะสาเหตุจากฮอร์โมนทำไมถึงไม่เป็นนะ
เนื่องจากผู้หญิงเนี่ยจะมีฮอร์โมนเพศหญิง
ครับ
ที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องข้อเสื่อมและกระดูกบาง
ครับ อือหือ
นะคะ
แต่ผู้ชายไม่มี
ผู้ชายไม่มี
ฮอร์โมนมันยังมีตลอด
ใช่ค่ะไปจนถึงอายุ 70 80
ที่บอกว่า 60 70 ก็ยังมี
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากนั้นไปแล้วจะเสื่อมไหมฮะเสื่อมเพราะฮอร์โมนหมดลงไหมฮะ
ก็ ก็มีน้อยค่ะมีน้อยสำหรับผู้ชายของผู้ชายนี่ส่วนใหญ่จะสาเหตุมาจากการบาดเจ็บมากกว่า
มีน้อย อืม ครับเพราะฉะนั้น
การทำงานหนักอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ หลักๆก็คือถ้าแบ่งถ้าเป็นเพศหญิงจะเป็นเรื่องของฮอร์โมนเพศหญิง
ค่อนข้างเยอะ
แต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็ส่วนใหญ่จะเป็นอุบัติเหตุ
ค่ะ
การใช้งานผิดท่า
ค่ะ
อะไรต่าง
การมีน้ำหนักเยอะ
ๆอ้วนนั่นแหละ
อ้วนนั่นแหละค่ะทั้งผู้ชายผู้หญิงโอกาสเท่ากัน
อ่า ครับถ้าอย่างนั้นผมเอาที่เพศหญิงก่อนที่เพศหญิงเรื่องของข้ออักเสบจากอาการที่หมดประจำเดือน
ค่ะ ค่ะ
นะครับจะมีอาการยังไงบ้างครับอาจารย์
จริงๆแล้วฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับมวลกระดูกนะคะ
ครับ
คือกระดูกเนี่ยจะบางลง
อืม
พอกระดูกบางเนี่ยมันก็จะเกิดอาการปวดได้
ครับ
ปวดมากๆมันก็ต้องอักเสบ
อือหือ
ใช่ไหมฮะ ทีนี้สำหรับข้อเสื่อมเนี่ยอันนี้เป็นไปตามอายุ ทั้งผู้ชายผู้หญิงแต่ผู้หญิงเนี่ยจะเกิดบ่อยกว่าผู้ชาย
อืม อ่า
นะเกิดได้ง่ายกว่าผู้ชายค่ะ
มากกว่าอ่าฮะ
สำหรับข้อเสื่อมเนี่ยอย่างที่บอกว่าเกิดตามอายุ
ครับ
ใช่ไหมฮะถ้าอายุเพิ่มขึ้นมันก็ต้องเสื่อมแน่ๆ
อือหือ เสื่อมกับอาการปวดอาการเมื่อยอย่างเงี้ยมันแยกออกไหมครับอาจารย์
มันบางทีมันแยกไม่ออกเนื่องจากกล้ามเนื้อเนี่ยมันห่อหุ้มกระดูกอยู่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เส้นเอ็นแล้วก็กล้ามเนื้อเนี่ยต่อกันด้วยเส้นเอ็นหรือว่ากระดูกที่มาต่อกันเนี่ยมันก็มีเส้นเอ็นที่คอยยึดเอาไว้
อืม ครับ อือหือ
ทีนี้ถ้าเราปวดกระดูก
เราจะรู้ได้ยังไง
ก็เส้นประสาทเนี่ยมันสัมพันธ์กันหมด
ครับ
นะฮะถ้ามันปวดที่หนึ่งมันจะมีที่เราเรียกว่าปวดต่อเนื่อง
อ๋อ
ซึ่งภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า refer pain
ครับ
เราปวดที่หนึ่งแต่เราอาจจะไปปวดอีกที่หนึ่งก็ได้
อ๋อจริงๆแล้วเจ็บที่หนึ่งแต่ไปปวดอีกที่หนึ่ง
คือต้นเหตุมันอยู่ที่หนึ่งแต่เราอาจจะปวดทั้งที่นี่แล้วก็ที่นี่ก็ได้
อ่า โอ
หรือ้ที่นี่ไม่ปวดแต่มาปวดอีกที่หนึ่งก็ได้มันไปตามระบบประสาทเส้นประสาท
อือฮะ อืม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในผู้หญิงก็จะมีอาการแนวนี้
ค่ะ
ได้ง่ายกว่า
ได้ง่ายกว่าผู้ชาย
อ้าวคราวนี้มาผู้ชายผู้ชายจะมีก็เกิดจากอุบัติเหตุ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ทำงานหนัก
ทำงานหนัก
อ้วน
อ่าฮะ
น้ำหนักลงเข่าลงข้อเท้าเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ข้อเข่าเสื่อมได้
ครับ คราวนี้เนี่ยระยะเวลาของ อายุ เท่าไหร่ควรจะดูแลสิ่งเหล่านี้
จริงๆเนี่ย
ในผู้ชายนะฮะ
จริงๆเนี่ยนะคะเขาบอกว่าการสร้างมวลกระดูกหรือการสร้างกระดูกอ่อนบริเวณข้อเนี่ยนะคะ
ครับ
มันจะหยุดเมื่ออายุ30
โอ้โห คือ 30ทั้งชายและหญิง
นะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วต่อไปมันก็จะเริ่มเสื่อม
ครับ
แต่การเสื่อมเนี่ยมันจะต่างกันตรงที่ว่า30ไปถึง45เนี่ยมันอาจจะเสื่อมเล็กน้อย
อือหือ
45ไปถึง60มันก็จะเสื่อมเพิ่มขึ้น
อืม
60ไปมันก็เสื่อมเยอะ มากขึ้น
ครับ
นะคะดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่ามวลกระดูกเนี่ยที่สำคัญก็คือการออกกำลังกาย
อืม
การออกกำลังกายนี่จะทำให้มวลกระดูกหนาขึ้น
ครับ
แข็งแรงขึ้นแคลเซียมไปเกาะมากขึ้น
อ้าวก็ในเมื่ออาจารย์บอกว่าออกกำลังกายนี่ก็เป็นสาเหตุทำให้มันเสื่อม
อ่ะอันนั้นบาดเจ็บค่ะคือออกกำลังกายแบบรุนแรงและก่อให้เกิดอาการบาดเจ็บ
อ๋อ เกินกว่ากำหนดเกินกว่ามาตรฐานที่ดี
ค่ะเกินกว่ากำหนด คือเราต้องรู้ว่าอายุขนาดเรานี้ออกกำลังกายแบบไหนเหมาะสม
ครับอืม
ถ้าอาจารย์อายุ60กว่าแล้วอาจารย์ไปเต้นแอโรบิกแรงๆก็
มีโอกาสเป็น
พังแน่มีโอกาส เกิดข้ออักเสบแน่ๆปวดกระดูกแน่
เออ ซึ่งข้ออักเสบนี่มันเกิดได้ทุกที่เลยตั้งแต่หัวเข่า
ค่ะทุกข้อเลยค่ะ
หัวไหล่
ค่ะ
กระดูกสันหลังก็ได้
ได้ค่ะ
ต้นคอ
ได้หมดเลยตรงไหนมีข้อต่อมีข้อเนี่ยเกิดได้หมดเลยแต่เราสังเกตว่าข้อที่เป็นบ่อยก็คือข้อเข่าถูกไหมฮะ
อ๋อ ครับ
เพราะข้อเข่าเป็นข้อที่รับน้ำหนัก แล้วก็ข้อเท้าค่ะค่ะ
เดิน วิ่ง อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเวลานั่งล่ะครับ
เวลานั่งนี่มันจะลงที่กระดูกสันหลังกระดูกสันหลังจะรับน้ำหนักมากที่สุด
โอ้โห
เพราะฉะนั้นอันนี้ถึงบอกว่าอย่านั่งนานๆอย่านั่งนิ่งๆอยู่กับที่นาน
นั่งนานๆก็ลงที่กระดูกสันหลัง
ๆค่ะยืน
ยืนนานๆก็ไปลงที่หัวเข่าแล้วควรจะอยู่ในท่าไหนครับ
เราก็ต้องสลับกัน นั่งสักพักหนึ่งก็ลุกเดิน
อ๋อ พักหนึ่งของอาจารย์ที่ว่าคือเท่าไหร่กี่นาที
ใช่ไหมคะ ก็ไม่น่าจะเกินชั่วโมงนะคะ
ไม่ควรเกินชั่วโมงหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะก็อาจจะลุกขึ้นนิดหน่อยแล้วก็เดินให้ผ่อนน้ำหนักที่ลงกระดูกสันหลังเปลี่ยนอิริยาบถไปค่ะ
อืม เปลี่ยนอิริยาบถ ครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ชมรายการเราอยู่นะครับดูนั่งดูอยู่ก็ลุกขึ้นยืนได้
ค่ะ ค่ะ
เดินไปมาก่อนสักครู่หนึ่งแล้วก็กลับมานั่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นการเปลี่ยนอิริยาบถอาจารย์ครับจากวันนี้เนี่ยทุกวันนี้ผมเห็นมีผลิตภัณฑ์เยอะมากเลย ไหนจะ
ค่ะ
เป็นเครื่องดื่มไหนจะเป็นอาหารเสริม
ค่ะ
ที่บอกว่าเสริมแคลเซียม ตรงนี้เนี่ยมันเสริมมวลกระดูกอย่างที่อาจารย์แนะนำได้ไหมครับ
คือกระดูกเนี่ยมันจะมีการสร้างโดยเซลล์สองเซลล์
ครับ
ออสติโอบลาสกับออสติโอคลาสตัวหนึ่งเป็นตัวสร้างตัวหนึ่งเป็นตัวทำลาย
อืม ครับ
นะคะซึ่งโดยปกติถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือสองตัวนี้ทำงาน สมดุล
อือฮึ
นะคะซึ่งตัวที่จะไปทำให้เกิดการทำงานสมดุลก็คือระบบภูมิคุ้มกันของเรา
อืม
นะคะถ้าเมื่อไหร่ตัวที่ทำลาย มันทำงานมากกว่าอาการเสื่อมมันก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนที่บอกว่าตั้งแต่อายุ30ไปเนี่ยอีกตัวมันจะทำงานเพิ่มขึ้น
ครับ อ่าฮะ
ทีนี้เราอาจจะเห็นว่ามีอาหารประเภทเสริมแคลเซียม
อ่า
หรือไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ตัวที่สร้างเนี่ยทำงานมากขึ้น
ครับ
อันนี้มันก็ช่วยได้อย่าง
ช่วยได้
งาดำเนี่ยเราจะเห็นว่ามีแคลเซียมเยอะ
อืม
คนสมัยแต่ก่อนเนี่ย เขาไม่มีแคลเซียมเม็ดทานอย่างเราถูกไหม
ครับ
แต่เขาทานอะไรล่ะทำไมเขาถึงไม่ขาดแคลเซียมบางคนอายุอยู่อายุเป็นร้อยเลยใช่ไหมฮะ
อ่าอ่าผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่บ้านนอกเนี่ยสบายมากเลย
อ่า เพราะ อันนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าเขาทานอาหารที่ดี
ครับ
แล้วก็คนแต่ก่อนจะทานเนื้อค่อนข้างน้อยถูกไหมฮะ
อืม
จะทานพืชผักเยอะกว่า
เป็นส่วนใหญ่
ค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะทำ นาทำไร่อะไรพวกเนี้ย
อ่า
ซึ่งมันจะมีกุ้งหอยปูปลา
ครับ
ถูกไหมฮะ ทานอาหารเนื้อที่ทานที่เป็นคุณประโยชน์ที่ดีที่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายอะไรตามมากับร่างกายก็คือเนื้อปลาใช่ไหมฮะ
อืม ครับ ไม่ทานสัตว์ใหญ่
ไม่ทานสัตว์ใหญ่หรือเนื้อแดงอะไรพวกเนี้ยนะฮะ
อ่า สัตว์ เล็กก็คือเนื้อปลา
แล้วถ้าเขาทานกุ้งเขาก็ได้แคลเซียมจากกุ้งถูกไหมฮะ
อืมอือฮึ
ทานงาดำ
ครับ
ก็มีแคลเซียมจากงาดำ
อือฮึ
นะฮะบางคนทานพวกแมลงต่างๆซึ่งพวกแมลงต่างๆพวกเนี้ยจะเห็นว่าตัวเขาจะ
อ๋อ มีเปลือก
มีเปลือกมีอะไรแข็งๆอยู่อันนั้นแคลเซียมเยอะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าคนแต่ก่อนไม่ขาด
เพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงถ้าจะทานแมลงสมัยนี้นะ
สมัยนี้อาจจะ
เอออาจจะมียาฆ่าแมลงหรือว่าสารเคมีตกค้างอยู่นะครับต้องระมัดระวัง
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วมาถึงปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากคนเยอะขึ้น
ครับ
และในเมืองเนี่ยเราไม่มีโอกาสที่จะไปทานอาหารแบบที่ชาวบ้านเขาทานกัน
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นตอนหลังมันก็ถึงได้มีอาหารเสริมประเภทแคลเซียมขึ้นมา
เข้ามา
ค่ะ
อ่าฮะ
เราก็ทานแคลเซียมเป็นเม็ดเม็ดเป็นเม็ดใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่งแคลเซียมพวกนี้มันเป็นแคลเซียมที่
สังเคราะห์ขึ้น
สังเคราะห์ขึ้นหรือสกัดมาจากหินปูนเป็นแคลเซียมคาร์บอเนต
อืม ครับ
นะฮะ แต่ปัจจุบันก็คนหันไปหาธรรมชาติมากขึ้นก็จะมีแคลเซียมที่เราเรียกไบโอแคลเซียม
อืม ครับ
ซึ่งทำมาจากเปลือกหอยเปลือกปู
โอ้
นะฮะ
อ่าฮะ
ซึ่ง การดูดซึมก็จะดีขึ้น
ครับ
นะฮะ ตอนนี้นอกจากแคลเซียมแล้วเราก็ยังมี อีกตัวหนึ่งที่ไปเสริมบริเวณข้อนะคะที่เราเรียกกลูโคซามีนซัลเฟต
อ่าฮะ
เป็นพวกกลูโคซามีนเนี่ยค่ะ ก็ตอนนี้ก็มีอาหารประเภทนี้
ให้ผลได้เหมือนกัน
ให้ ซึ่งให้ผลดีป้องกันได้ป้องกันการเสื่อมของข้อได้ป้องกันกระดูกบางได้
อืมอืม ครับแต่ที่ผมได้ยินมาแล้วก็เป็นความรู้ที่สำคัญเลยเพราะว่าเป็นองค์ความรู้ที่เกิดจาก งานวิจัยของ Operation BIM
ค่ะ
BIM ก็สามารถที่จะเพิ่มมวลกระดูก
ได้
ลดการอักเสบของข้อได้ดีกว่าด้วย
ค่ะ เพราะว่าบิมมีสารประกอบที่เราได้ทำการวิจัยแล้วนะฮะ
ครับ
บิมประกอบด้วยมังคุดก็คือ
มังคุด
GM1
อือหือ
มีงาดำ
งาดำ
มีบัวบก
มีฝรั่ง
มี ฝรั่งมีถั่วเหลือง
ครับ
นะฮะซึ่งงาดำก็มีแคลเซียม
อืม
ใช่ไหมฮะ ฝรั่งมีวิตามินซี
ครับ
เขาบอกว่าแคลเซียมจะเกาะกระดูกได้ดีหรือจะถูกดูดซึมได้ดีมันอาศัย
วิตามินซี
วิตามินซีร่วมกับวิตามินอ e
อ๋อ
วิตามินอ e เราพบที่ไหนเราพบในงาดำ
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
อือฮึ
สำหรับเพศหญิงเนี่ย เรายังมีถั่วเหลืองที่ใส่เข้าไป
ครับ
ซึ่งเป็นไฟโตเอสโตรเจน
เพิ่มฮอร์โมนเพศหญิง
ก็ไปสร้างฮอร์โมนเพศหญิงได้นะฮะ
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็มังคุดเองที่เป็น GM1 เนี่ย
ครับ
เราได้ทำการทดสอบในห้องแลบ ของเราเนี่ยเราพบว่ามันไปลด interleukin
อืม
1นะฮะ IL-1 ซึ่งเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดการสลายของกระดูกอ่อน
อืม อืม
บริเวณข้อ
อืม
แล้วยังมันไปยังไปเสริมให้เกิดการสร้าง
ครับ
นะฮะของกระดูกอ่อนได้ด้วย เพราะฉะนั้นมันก็ลดอาการข้อเสื่อมได้
อืม
นะแคลเซียมวิตามิน E วิตามินซีรวมทั้งไฟโตเอสโตรเจนที่ได้มาทั้งหมด
ครับ อืม
ก็จะไปเสริมให้มวลกระดูกแข็งแรงขึ้น
คือต่อให้เสื่อมมาแล้ว
ค่ะ
ต่อให้มีอุบัติเหตุมาแล้ว
ค่ะ
บิมก็ยังเข้าไปทำ
ยังเข้าไปทำได้
อือฮึ
นะฮะ
ก็คือไปเพิ่มสิ่งเหล่านี้ไปลดการอักเสบ
ใช่ค่ะ ทีนี้ลดการอักเสบนี่มันจะมาโดยตรงจาก GM1
ครับ
เพราะ GM1 นี่เราได้พิสูจน์แล้วว่ามันสามารถลดการอักเสบได้
อือฮึ
การอักเสบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดจาก interleukin 1นะฮะแล้วเราพบว่า
ครับ
GM1 เนี่ยสามารถไปยับยั้งการสร้างของ interleukin 1 ได้
อือฮึ
เพราะฉะนั้นมันก็ลดการอักเสบได้แล้วยังมีฤทธิ์ระงับปวดได้ด้วย
วันนี้ต้องกราบขอบคุณสำหรับข้อมูลความรู้จากอาจารย์มากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ